อ่าแนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อจองครับ
ครับ ชื่อเป๊กครับ
ผมน้องเบียร์ครับ
น้องเบียร์โอเคครับนู่นเลยครับ
ชื่อตูนครับผม อ่า ชื่อทิศครับ
โอเคครับ
ครับ เลยครับนะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาเดินดูรอบๆเผื่อจะมีอาหารกิน ในทางขึ้นยอดเขานะครับ นี่เป็นร้านค้าบริการ ไปครับวันนี้เรา จะเป็นวันแรกที่เราเดินเขานะครับเดินป่าไปพิชิต ยอดเขาหลวงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ โอเคครับดูครับว่าจะไปถึงหรือเปล่าลูกหาบไม่มีด้วยครับวันนี้หาบเองครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน บนยอดเขาครับ ตอนนี้ ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับ ถึงจุดชมวิวแล้ว อยากให้ทุกคนได้เห็น ดูครับ เหนื่อยมาก โอ้ ยิ่งกว่าขึ้นเขาวงพระจันทร์อีกครับเนี่ย เดี๋ยวเราพักก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า อีกพักใหญ่ๆครับกว่าจะถึง โอเคครับ ครับ สภาพตอนนี้ ชันมากครับ ชันมากตอนนี้บ่ายสามโมงแล้ว ยังขึ้นไม่ถึงไหนเลย จะทันหรือเปล่าไม่รู้ แต่จะมืดตอนนี้ โอเคครับ ไปต่อเดี๋ยวดูเส้นทางนี่ชันไหม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึง ตะเคียนคู่แล้วนะครับผม สุดยอดเลยครับ เหนื่อยมาก ชันตลอด ทั้งเขาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับก่อนที่จะมืด ตอนนี้ สี่โมงจะครึ่งแล้ว เดี๋ยวจะมืดซะก่อนครับโอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ มาเจอพวกพี่ๆเขากลุ่มใหญ่นะครับ
เออ
ก็พักกันก่อนครับก่อนจะถึง
ใกล้แล้วเหลือประมาณสี่ร้อย
ครับเหลือสี่ร้อย
สี่ร้อยเมตร
อ่าครับ
หมดแล้วความยากลำบากของเราสี่ร้อยเมตรน่าจะเบาแล้วนะ
โอ้ น่าจะเอา
สี่ร้อยเมตรตอนประมาณห้าโมงเท่าไหร่
ห้าโมงครึ่ง ห้าโมง ถึงก่อนหกโมงชัวร์
โอเค ไม่เป็นไรครับเราไม่กลัวเรามีเพื่อนละ มีเพื่อนแล้ว สบายแล้ว สบายแล้วมีเพื่อนแล้วครับ รอดตายแล้ว นึกว่าคนเดียวหลงเหลงแล้วครับ โอเค สู้ๆลุงอายุห้าสิบแปดดูครับ แข็งแรงมาก ไหวไหมครับเนี่ย
ครับต้องหับประจำเลย
กี่ปีแล้วครับหาบเนี่ย
สามสิบปีแล้วครับ
หาบอย่างเงี้ยนะลุงสามสิบปี โอ้ชิวมากเลย มีเพลงฟังด้วย โอ้
ครับไม่พักไม่ไปครับ
โอเค สู้ๆ
ครับขอบคุณครับ
ครับดูทางลงครับ โอ้เห็นแล้วท้อครับอ่ะถึงแล้วครับ ประสบความสำเร็จฮ่าอ่าเหนื่อยมากให้ดูวิวตอนนี้ก็ <coughs> อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ก็มืดพอสมควร ทางมาก็ลำบากมากนะครับ ก็ใครที่จะจะมานะครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปรอดูตอนเช้าอีกทีแล้วกันครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง เหนื่อยมาก เอ๊ะ เช้านี้ไปไหนกันนะ
น่าจะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ
ตตรงไหนอะ
ตรงไหนนะพี่
อ๋อจะไปตอนนี้เลยใช่ไหมหรือไงฮะ อ๋อเดินไปตอนนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวตาม ตามตูดไปด้วย เดี๋ยวตามตูดไปด้วย ตอนนี้เวลา น่าจะประมาณตีห้ากว่าๆเดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูพระอาทิตย์ กัน ครับ
เอาแต่แก๊สไป
เดี๋ยวรอ น้องๆก่อนนะครับ ต้องไปกับน้องๆ ไปคนเดียวไม่ได้ครับมืด
เอาอยู่นู่นถุงอยู่นี่
หมายถึง
ไอ้ที่อยู่ไกลสุดนะครับ
น่าจะใช่นะครับ
โอ้
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทางมันแคบๆมาตอนไปอะ
อันนี้เคยมายังครับ
เพิ่งมาครั้งแรกอะ
อ๋อ โอเค โอ้ ทันพอได้ โอเคครับ
การแก้ปวดกล้ามเนื้อรูมาติกไปเล็บโอ้โหรู้เรื่องเลย
ครับ วันนี้เราพลาดนะครับ เราไม่ได้เอาโดรนมานะครับ
ทำไมอ่ะ
หายเลย
จริงเหรอจะไปไหม
ครับเช้านี้น่าจะ
ถ้าไม่ไปอ่ะเรากลับ
ไม่เจออะไรแล้วครับ
แล้วก็เดินลงแล้วก็
เสียสละคน
บ่าย บ่ายก็
ตุ้มมอเฉย
ไปไม่ได้พี่เพราะเขาบอกว่าตรงนี้
เฮ้ยเนี่ยเหมือนเราจะตกผาเลยอะ
ถ้าเกิดจะไม่ต่อก็เอาเดินกลับไม่น่าจะมีอะไรสักเท่าไหร่
เราก็จะได้ไป
เราต้องไปหาทำตั้งใจ
ที่เรา
ครับก็ด้านบนนี้นะครับมี ลานจอด เฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นของ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป เขาแม่ย่ากันครับอีก หกร้อยแปดสิบเมตรเกือบหนึ่งกิโลครับ ไปครับ ครับนี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะเดินไป เขาแม่ย่านะครับ ก็ค่อนข้างเป็นป่าดิบชื้นนะครับผม ก็ พลาดนิดนึงครับเราไม่ได้เอา โดรนมาบินด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ภาพมุมสูงเลย แต่ว่าก็ยังมีกล้อง GoPro ที่ช่วยไว้ได้นะครับ ก็ยังเก็บภาพได้อยู่ ครับทางก็ ไม่ถือว่าชันมากนะครับ สำหรับเดินไปเขาแม่ย่านะครับผม ก็ใครที่จะมานะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเส้นทางให้ดูเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับเนื่องจาก เอ่อ memory กล้องผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ แต่ก็หวังว่าน่าจะเก็บภาพ ไปให้ได้มากที่สุดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ เขาแม่ย่าครับผม ให้ดูทางขึ้นครับ ถ่ายด้วยกล้องอาจจะไม่รู้ว่าชัน แต่ของจริงนั้นชันมากครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสู้กันต่อ ครับ สุดยอดมากเลย สูงมากครับ เป็นจุดที่สูงมาก ถึงแล้ว เขา แม่ย่า อ่าแนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อจอมครับ
ครับ ชื่อเป๊กครับ
ผมน้องเบียร์ครับ
น้องเบียร์โอเคครับนู่นเลยครับ
ชื่อตูนครับผม
อ่าชื่อทิศครับ
โอเคครับ ดีใจนะครับที่เจอทริปนี้
ครับ
เดี๋ยว
ได้รู้จักครับ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจออาจจะเจอกันที่เขาได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
นะเผื่อเราไปแก๊งทำ YouTube
เผื่อไปแถว
เป็น
ได้นะได้นะ
เผื่อไปแถวบ้านพี่เขาอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
เอาอะ
ถือว่า
ผิดเลยอ่ะ
ถือว่ามีบุญบุญมากเลยเพราะว่าเอาสปีชีส์มาฝากไว้ที่นี่ นี่ครับทางที่จะไป ภูกานะครับแล้วก็เจดีย์นะครับ นู่นอยู่ด้านบนนู่นนะครับเห็นทางอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าคงไปไม่ถึงนะครับไกลเกิน นี่ครับ ใครจะไปก็เชิญเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเตรียมจะ <coughs> เดินลงแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเราครับเดี๋ยวนั่งชิลสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเดินลง เหลือเก็บเต็นท์ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน ข้างล่างครับ ชมบรรยากาศครับ โดยรอบ ทางอะไรครับ จอด ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่าง ทางทรหดมาก โอเคครับเดี๋ยวท้ายเป็นระยะระยะครับ ดูครับ คนไทยยาวไก่ สัมภาระ ไปต่อครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ เดินลงมา ใกล้จะถึงสุด สุดทางแล้วนะครับ ก็ การเดินขึ้น กับการ กับการเดินลงนี่ บอกเลยว่าไม่แตกต่างกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ด้านหน้าอุทยานครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ ออกมาจากอุทยานแห่งชาติรามคำแหงแล้วนะครับผม ก็ สุดยอดมากเลยครับ ทั้งไปทั้งกลับ ขึ้นเขา ชันมากครับ ใครที่ไม่เคย ก็ลองดูได้ครับผม ก่อนลงมานี่ผมต้องกินไข่สองใบนะครับ แล้วก็กาแฟ คือทางมันชันมากครับ แล้วเข่าจะเสียครับ ถ้าเกิดว่า ทำเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้า รัดไม่ดีอะครับ ก็จะเสียนะครับ ก็ โอเคครับ ถือว่า เป็นผู้พิชิต ผู้พิชิตหนึ่งนะครับ ที่พิชิต ยอดเขา รามคำแหงได้นะครับผม ก็โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ ขอไปพักก่อนครับ สวัสดีครับ